สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการซ่อมพัดลมฮาตารินะครับอาการเป็นยังไงนะครับอาการก็คือว่าเสียบปลั๊กนะไฟที่ฐานเนี่ยติดทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยพัดลมไม่หมุนนะครับผมนะครับอาการนี้นะครับจะซ่อมเหมือนกันกับพัดลมทั่วๆไปเลยนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นพัดลม รุ่น Smart Slide L1 นะครับผมนะครับซึ่งจะมีหน้าปัดเป็นแสดงผลอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับซึ่งอาการเสียตัวนี้นะครับถ้าเป็นพัดลมที่เป็นปุ่มกดก็คือซ่อมแบบเดียวกันนะครับผมนะครับสามารถเอาวิธีของผมเนี่ยไปประยุกต์ ใช้ในการซ่อมได้นะครับผมนะครับอาการเป็นไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนครับเนี่ยนะครับคือเปิดแล้วไฟก็ติดเหมือนกันนะแต่เวลาเราเปิดพัดลมเนี่ยครับมันไม่หมุนนะเห็นไหมเนี่ย มันไม่หมุนนะครับมันนิ่งไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นพัดลมปุ่มกดนะก็คือถ้าเรากดปุ่ม on นะครับกดเบอร์1เบอร์2เบอร์3ปุ๊บเนี่ยพัดลมตรงนี้มันจะไม่หมุนเลยนะไม่ใช่ว่ามันแบบเอื่อยๆด้วยนะมันไม่เอื่อยด้วยนะมันไม่หมุนเลยนะครับเนี่ย นะครับอันนี้คือผมสันนิษฐานเลยนะว่าอาการแบบนี้นะครับจะเป็นที่เทอร์โมฟิวส์ที่อยู่ตัวข้างหลังมอเตอร์นะมันเสียนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดออกมาวัดให้ดูนะครับว่ามันเสียจริงไหมนะครับแล้วก็ถอดยังไงนะครับผมนี่นะอาการจะประมาณนี้นะครับเบื้องต้นนะรุ่นนี้นะครับ คือ control อะไรมันใช้ได้หมดนะแต่ว่าพัดลมไม่หมุนนะครับผมอยู่ดีๆก็เป็นนะครับผมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาทำการรื้อซ่อมกันดูนะครับผมนะครับยังไงก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมนะครับขั้นตอนแรกนะเราก็ต้องถอดพวกหมวกเนี่ยครับพวกอะไรพวกนี้ออกให้หมดนะครับผมนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะเราก็ต้องถอดตัว ล็อกใบพัดออกนะครับผมนะครับให้เราหมุนนะครับ นะ ตามเข็มนาฬิกานะครับมันเป็นเกลียวย้อนนะครับก็หมุนออกมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับให้เราหมุนน็อต4ตัวนี้ออกนะครับ ใครยังไม่ถอดโครงพัดลมก็ถอดก่อนนะครับผมนะครับ ถอดได้เลยนะครับ ถอดออกมานะครับพอถอดมาเสร็จฝามันจะหลุดมาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะพร้อมกับน็อต นะครับแล้วก็หมุนไปด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กเลยนะครับอันนี้ผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดข้างหลังนี้นะอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนนะครับแล้วเราก็ หมุน น็อตข้างหลังออกมานะครับ น็อตข้างหลังตรงนี้มันจะมีฝาปิดนะให้เราแกะฝาปิดน็อตออกมาก่อนนะครับเอาไขควงแบนก็ได้งัดออกมานะครับแล้วก็แกะออกมาได้เลยนะครับ พอถอดมานะครับเราจะเห็นชุดมอเตอร์นะครับนี่นะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับตัวนี้ capacitor ไม่เสียแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยไม่มีอาการบวมอะไรนะครับเดี๋ยวว่าจะถอดมาวัดให้ดูแล้วกันนะว่ามันไม่เสียจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีสายออกมานะครับนี่นะจะเชื่อมสายออกมานะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นตัว C นะครับเดี๋ยวผมเอามิเตอร์วัดให้ดูนะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ ครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ 1.15 นะครับไมโครฟาราดเห็นไหมมันยังไม่เสียนะ C เนี่ยเวลาเราวัดเราจะวัดกับด้านได้นะครับข้างไหนก็ได้นะครับมันจะบวกลบนิดนึงนะครับถ้าขึ้นขนาดนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะ 1.15 ไมโครฟาราดนะครับ C ไม่ได้เสียนะครับต่อมานะครับในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยไปแกะตัวโครงออกมาแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้เราปลดสาย C ออกมาข้างนึงนะแบบนี้นะครับปลดให้มันเปิดวงจรออกมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการวัดกันนะครับที่ตัวของ ด้านขั้วมอเตอร์ตรงนี้นะที่เอาไว้ปรับ speed นะครับเดี๋ยวมาวัดขดลวดกันว่าขดลวดมันเสียไหมนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีวัดให้นะว่าวัดยังไงนะครับผมนะครับครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแบบเราไม่ถอดตัว synchronize ตรงนี้ออกมานะหรือว่าตัวบอร์ดตรงนี้ออกมานะครับผมนะครับครับเวลาวัดนะครับผมนะครับให้เราเริ่มวัดจากตัวที่2นะนับจากขวามือนะครับนี่นะครับจะสังเกตได้ว่าไอตัว2อันเนี้ยนะครับ2สายเส้นเนี้ยก็คือเป็นสายที่มาจากตัว บอร์ดนะครับเข้าตรงนี้นะแล้วมันจะมาออกตรงนี้เข้าตัว C นะครับผมนะครับ2ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวที่เป็นสะพานไฟอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าเทอร์โมฟิวส์นะก็คือเจ้าขาเล็กๆ2อันนี้นะเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าเห็นว่านะมันจะเป็นขาเล็กๆอันนี้นะครับเนี่ย2อันนี้นะครับ2อันเล็กๆข้างในเนี่ยแล้วก็จะมี IC นะครับเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ข้างในนี้นะครับอยู่ในแผ่นปริ้นเนี่ยที่เขาเว้ารูเข้าไปนะครับผมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราต้องทำการเช็คก่อนว่ามันเสียหรือเปล่านะครับก็ พลิกเครื่องออกมาแบบนี้นะให้อยู่ในท่านี้นะครับเราจะเห็นบอร์ดที่อยู่บนตัวขดลวดมอเตอร์นะครับผมนะครับทีนี้นะครับอันดับแรกเลยให้เราปลดขา C นะครับปลดสายไฟออกมาแบบนี้นะครับแล้วขา C ที่เอาไปต่อกับขั้วแรกนะครับตรงนี้นะขั้วที่1ตรงนี้ครับนี่นะขั้วแรกตรงนี้นะครับผมนะครับ ให้เราเอามิเตอร์นะไปจับที่ขานี้ไว้ขาหนึ่งนะครับผมนะครับนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการวัดขดลวดก่อนนะครับจะได้รู้ว่ามันมีขดลวดที่เสียหรือขาดหรือเปล่านะครับผมนะครับให้เราเอามิเตอร์ขาใดก็ได้นะเพราะว่าวัดโอห์มเนี่ยมันไม่มีฝั่งบวกฝั่งลบนะครับก็เอา มิเตอร์นะครับจิ้มไว้ขาหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ไปวัดนะครับมันจะมีอีก4ขานะครับก็คือเป็นเครื่องนี้มันจะมี4 speed ครับ นะครับมันจะมี4ขาอยู่ข้างใน1 2นะครับ3 4นะครับมันจะมีอยู่4ขานะครับ1ข้างในนะ1 2 3 4นะครับให้เราวัดขาแรกก่อนนะแล้วสังเกตที่ตัวมิเตอร์ผมนะครับผม พอผมวัดปุ๊บเนี่ยมิเตอร์ผมเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่657โอห์มนะเนี่ยครับค่าที่วัดได้นะครับมันจะอยู่ที่600เนี่ยครับ657โอห์มนะหรือ 0.657K นะครับผมนะครับนี่นะอันนี้ก็คือเป็น speed แรกนะครับ speed เบอร์1นะครับทีนี้นะครับเราก็วัดต่อไปเลยครับขาที่2เนาะนะครับ เราวัดขาที่2ไปเลยนะครับ เนี่ยครับขาที่2มันจะขึ้นอยู่ที่เดี๋ยวผมให้ดูนะ 353.8 เห็นไหมจะเห็นได้ว่าโอห์มมันน้อยลงอย่างนี้คือขดลวดไม่ขาดนะ speed เบอร์2นะครับเดี๋ยวเราวัด speed เบอร์3นะครับ เราเช็คง่ายนะพัดลมมันเช็คไม่ยากนะครับ speed ที่3นะครับอยู่300โอห์มนะครับยิ่งเบอร์แรงนะครับโอห์มมันจะน้อยลงนะเนี่ยครับ300โอห์มนะครับเดี๋ยวดูมา speed สุดท้ายนะแรงสุดเบอร์4นะครับ เนี่ยครับเบอร์4จะอยู่ที่ 261.7 โอห์มนะเห็นไหมอันนี้คือขดลวดทุกเบอร์นะครับไม่เสียนะแสดงว่าไอ้ขดลวดทองแดงตรงนี้ไม่มีขดไหนขาดเลยนะครับทีนี้เรามาวัดเทอร์โมฟิวส์ครับเทอร์โมฟิวส์มันจะอยู่ตรงนี้นะจะเห็นเล็กๆนิดนึงนะเป็นขาที่เป็นเส้น2อันนี้นะครับเนี่ยเล็กๆอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นขาของเทอร์โมฟิวส์นะเทอร์โมฟิวส์เนี่ยมันก็คือเป็น ฟิวส์ดีๆตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมเอาไว้ทำหน้าที่เวลาที่ ตัวขดลวดเนี่ยมันร้อนเกินนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเทอร์โมฟิวส์เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมีค่า145องศานะแล้วไอ้ตัวขดลวดเนี้ยถ้าเราเปิดพัดลมไปนานๆเนี่ยแล้วขดลวดเนี้ยมันเกิดความร้อนเกิน145องศาฟิวส์ตัวนี้มันจะตัดนะครับพอตัดเสร็จทีนี้พัดลมมันจะไม่ทำงานนะพูดง่ายๆคือเทอร์โมฟิวส์เนี่ยครับพอเวลามันถึงความร้อนที่มัน ตัวมันเองตั้งค่าไว้ครับมันจะตัดการทำงานนะครับก็คือมันจะไม่จ่ายไฟจากเส้นนี้นะครับเข้าไปที่ ขดลวดของมอเตอร์นะมันเลยทำให้มอเตอร์ไม่หมุนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้อาการเวลาเราเสียบปลั๊กแล้วเรากด เปิดเครื่องมันไม่ติดเลยนะครับเนี่ยเป็นเพราะว่าเทอร์โมฟิวส์มันขาดนะครับอันนี้ของผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะถ้าเทอร์โมฟิวส์มันขาดเวลาเราวัดก็คือวัดที่ขาสองข้างของเทอร์โมฟิวส์เลยนะตั้งมิเตอร์ไว้ที่ย่านโอห์มแบบนี้นะครับนี่นะแล้วเราก็วัดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหลบๆไม่ให้บังมิเตอร์นะครับ เราก็วัดที่ขาไปเลยนะครับขาของเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้เลยนะครับขาเล็กๆอันนี้นะครับ2อันนี้นะ เราก็จิ้มเข้าไปเลย2ขานะครับครับถ้าเราวัดอย่างนี้นะถ้าเราจิ้มไปปื๊ดอย่างนี้แล้วที่มิเตอร์เรามันขึ้นว่า Open Load นะครับหรือว่าขึ้นเป็นหลักเมกอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันขาดนะครับถ้าเกิดให้ดูง่ายๆจะใช้มิเตอร์เข็มมันจะดูง่ายเลยนะคือมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับผมนะครับถ้าเรามันวัดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นเมกะโอห์มมันหน่วยเป็นเมกะเมื่อไหร่กันนะครับก็คือมันขาดนะครับผมนะครับถ้าใช้มิเตอร์เข็มวัดก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะถอดออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเจ้าตัวเทอร์โมฟิวส์นี้ออกนะครับผม ครับต่อไปเดี๋ยวเรามาถอดออกมานะครับถอดเจ้าตัวขดลวดนี้ออกมานะเพื่อทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาแบบง่ายๆให้มันใช้งานได้นะเราเอาเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นะ มาเชื่อมนะครับเชื่อมกับสายเนี่ยนะมาเชื่อมกับสาย2เส้นนี้นะครับ2เส้นเนี้ยนะครับเส้นที่เห็นอยู่ตรงใกล้ๆขาเทอร์โมฟิวส์เนี่ยเชื่อมเข้าไปนะก็คือใช้ได้เลยนะแล้วเอาตัวเทอร์โมฟิวส์ไว้ข้างนอกนะครับอันนี้ก็คือทำให้พัดลมใช้ได้แต่ว่ามันจะขาดระบบ protect ความร้อนไปนะแต่ในเคสของผมเนี่ยผมจะไม่ทำแบบนั้นนะผมจะถอดมาเปลี่ยนให้เป็นกิจจลักษณะให้มันเหมือนเดิมนะครับเวลา เราใช้งานพัดลมไปนานๆแล้วมันมีความร้อนมากเกินเนี่ยเทอร์โมฟิวส์มันจะได้ตัดกันจะได้ปลอดภัยไฟไม่ไหม้นะครับผมนะครับโอเคครับเวลาถอดนะเนี่ยครับขั้นตอนแรกนะเราต้องถอดหมุดตัวนี้ออกก่อนนะครับก็ให้เราเอาค้อนนะมาต่อออกนะเบาๆนะครับค่อยๆต่อมันก็หลุดแล้วนะมันไม่ได้แน่นขนาดแบบ แน่นมากนะครับผมนะครับ นี่ครับมันก็จะออกมาแบบนี้แล้วครับถ้ารู้สึกว่ามันตีออกยากนะก็ให้เราเอาตะปูก็ได้นะครับเล็กๆนะมา ตอกนะครับตอนนี้มันออกมาจะหมดแล้วนะครับแล้วก็ตะปูก็ได้นะใช้ด้ามไขควงก็ได้ เนี่ยครับ นะครับเอาด้ามไขควงตอกนะมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะอันนี้เป็นสลักที่ตัวปลายแกนนะครับนี่นะแบบนี้นะครับผมนะครับก็อันนี้เก็บไว้นะเดี๋ยวตอนประกอบเสร็จแล้วต้องใส่เข้าไปนะครับ นะจากนั้นนะเราก็มาถอดน็อตข้างๆออกนะครับ ถอดน็อตออกนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องขยับ เจ้าตัว ขดลวดออกมานะครับ แล้วก็ถอดน็อต ข้างใต้นี้ออกนะครับน็อตตัว ที่ทำให้พัดลมมันหมุนนะครับ ครับน็อตตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับผมเวลาไขก็ระวังนิดนึงนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะถอดออกมาแล้วนะครับตัวโครงมอเตอร์ออกมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาทั้งตัวเลยนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วจะได้ทำง่ายๆนะครับไม่งั้นมันถอดยากนะครับ นะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องเอาน็อต ตรงนี้นิดนึงนะใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เดี๋ยวค่อยประกอบเข้าไปใหม่เนาะตอนที่อะไหล่มานะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปสั่งอะไหล่นะครับ พอเราถอดโครงมาแบบนี้หมดแล้วนะครับผมนะครับก็ให้เรานะครับค่อยๆดึงตัวแกนออกมาได้เลยนะครับมันก็จะหลุดออกมานะแล้วเราก็จะเห็นในส่วนของไอ้ตัวที่เราต้องเปลี่ยนนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะตัวนี้ก็คือเป็นเทอร์โมฟิวส์ของพัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับตอนนี้ผมแกะมาหมดแล้วนะเทอร์โมฟิวส์มันจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยครับมันจะเป็นสองขานี่นะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สองขานี้นะครับผมนะครับ แล้วเราต้องตัดตรงนี้ออกนะเดี๋ยวผมจะผ่าตรงนี้ออกแล้วเราจะเห็นเป็นตัวมันข้างในนะครับเดี๋ยวทำให้ดู แล้วเดี๋ยวตอนเราใส่เราใช้ cable tie นะครับรัดแทนเนาะ ครับนี่นะครับแล้วก็บัดกรีนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องไล่ตะกั่วเข้าไปก่อนเชื่อมเข้าไปก่อนนะครับ ให้ตะกั่วมันละลายก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะเขี่ยขาออกนะครับ นี่ครับไอตัวเต้าปัญหาก็คือตัวนี้แหละนะครับที่มันเจ๊งอยู่นะครับเนี่ยครับตัวนี้ เป็นตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับที่มันมีปัญหาอยู่นะตอนนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นเทอร์โมฟิวส์นะที่ผมถอดออกมานะครับนี่นะครับค่าของเขาเดิมนะก็คือเป็น145องศานะ2แอมป์นะครับผมแล้วผมขึ้นรูปให้ดูเล็กๆมุมนี้แล้วกันนะครับผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราสั่งตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับแล้วเดี๋ยวใส่กลับไปแล้วก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับแล้วมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ
ครับตอนนี้อะไหล่ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะอันนี้ผมสั่งมา10ตัวเลยนะ มันตัวนึงประมาณ5บาทเองนะครับนี่นะ ตัวที่ตัวเครื่องนะครับที่ตัว IC นะเนี่ยมันจะมีเขียนระบุอุณหภูมิไว้นะครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะเพราะว่ามันเล็กนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ ก็เขียนไว้ที่150นะครับ คือผมซื้อมา2ค่านะครับ เป็น150นะครับ กับ145นะครับเนี่ยนะครับ2ตัวนี้ที่เห็นนะครับ คือเราเลือกได้นะครับ แต่ของเดิมมันเป็น145นะ ผมก็เลยเดี๋ยวใส่145กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมนะครับ แต่150นี่ผมซื้อมาเผื่อนะ เผื่ออนาคตที่บ้านนะครับ มีพัดลมตัวไหนที่เทอร์โมฟิวส์ขาดก็ไม่ต้องไปวิ่งหานะ ก็ซื้อติดไว้เลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่ตัวเครื่องกันนะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนใส่นะ ผมจะทำการวัดให้ดูนะครับ อันนี้ผมใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ถ้ามิเตอร์เข็มเนี่ยเราตั้งไว้ที่ย่านคูณ1นะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็วัดนะครับสองข้างนะ มันก็จะแทบ0โอห์มเลยนะ ติดเดียวนะครับเนี่ย เกือบ0โอห์มเลยนะ ถ้าอยากให้ชัวร์สุดเอามิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ ก็จะรู้ค่าโอห์มนะ แต่นี่คือไม่เสียแล้วนะ ถ้าเสียเนี่ย ถ้าตัวที่เสียเนี่ยวัดมันเข็มมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะครับ อันนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะ เดี๋ยววัดให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยวัดปุ๊บมันจะขึ้นค่าโอห์มนะครับ มันจะไม่มีเข็มให้เราดูนะ นี่นะ ถ้าเราวัดเนี่ย มันจะเป็น0โอห์มเลยเห็นไหม นะครับ คือถ้าเราวัดเป็นโอห์มเนี่ย มันจะติดเดียวนะ ประมาณ 0.5 นะครับ เนี่ย 0.2 หรือว่าแทบช็อตเลยนะเนี่ยนะครับ ก็คือวงจรมันปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความร้อนมันถึง 145 นะ ตัวเนี้ยมันจะตัดวงจรออก อันนี้คือไม่เสียนะครับ แล้วเวลาวัดสามารถวัดกลับด้านได้นะครับ มันเป็นแค่สวิตช์ตัวหนึ่งนะ เห็นไหม นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งไอตัวแรกที่เราวัดมันไม่เป็นอย่างนี้นะ มันขึ้นเมกะโอห์มเลยนะครับ ก็คือมันขาดนะครับผมนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปใส่กันนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมนะ ที่เดิมของเขาคือตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ที่เดิมของเขานะ ก็คือช่องตรงนี้นะครับ ผมจะเอาสอดเข้าไปแบบนี้นะ ตามช่องเดิมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กลับไปที่เดิมของเขานะ แล้วเดี๋ยวเราเอา ตัว cable tie รัดนะครับผม ก็จริงๆจะเชื่อมก่อนก็ได้นะ หรือจะรัดก่อนก็ได้แล้วแต่เอาที่ถนัดเลยนะครับ รัดให้มันแน่นนะครับ เพราะต้องให้มัน แนบชิดกับตัว ขดลวดนะครับ เพราะให้มันถ่ายเทความร้อนมาถึงเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ เวลามีปัญหาอะไรมันจะได้เที่ยงตรงนะครับ ว่าถึงความร้อนแล้วมันได้ตัดนะครับผมนะครับ อาจจะตัดขานิดนึงก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันแน่นแล้วนะครับ ตัดออกไปนิดนึงนะครับ ตัดเปลือกขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็เชื่อมไปได้เลยครับ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูทีนะ อ่ะ ดูที่เข็ม นะครับ ดูที่จอมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดนะครับ เราจะวัดจาก ขานี้นะครับ ขานี้กับขานี้ต้องถึงกันแล้วนะ ตอนแรกเราวัดนะครับ สองขานี้มันจะไม่ถึงกันนะ เนี่ยครับ เห็นไหมถึงกันละ ตอนแรกวัดมันไม่ถึงกันนะครับ เห็นไหม นะครับ มันไม่ถึงกันนะครับ เนี่ยครับ หรือว่าจะวัดขานี้ก็ต้องถึงกันนะครับ ก็คือเนี้ยฟิวส์ทำงานแล้วนะครับผม ตอนแรกวัดมันไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาวัด โอห์มนะ เราจะมาวัดโอห์มที่ขดลวดนะว่าปกติหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมเนาะ นะครับ ผมก็จะมาจิ้มที่ขาเข้าตรงนี้ก่อนนะ แล้วผมก็จะวัดขาแรกนะครับ ขาแรกนะครับ จะวัดได้นะครับ 647นะปกตินะครับ speed ที่1นะอันนี้ speed ที่2นะครับอยู่350 speed ที่3นะครับจะอยู่ที่300นะครับ speed ที่4แรงสุดนะครับจะอยู่ที่260นะครับปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราประกอบกลับได้เลยนะอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของ ตอนที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับผมนะครับเดิมเมื่อเขาจะเคลือบสารไว้ให้แข็งๆนะแต่ผมไม่ใช้นะผมใช้เป็น cable tie รัด แทนตรงนี้นะครับนี่นะประมาณนี้นะครับผม ครับก็เดี๋ยวเราเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะประกอบกลับไปที่เดิมนะครับผมนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับ กลับเข้าไปท่าเดิมนะครับ ผมก็จะใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม จริงๆแล้วใครจะเชื่อมสายไฟออกไปเลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยประกอบใหม่ก็ได้แต่ผมไม่เอานะครับเสียเวลานะครับก็เลยเดี๋ยวประกอบแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยครับเข้าแล้วนะแล้วก็เอาสายไฟประกบมาท่าเดิมนะครับผมนะครับ ครับน็อตตรงนี้นะครับจะเป็นน็อตตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตเกลียวปล่อยตัวสั้นนะครับผมนะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเนาะเพราะถ้าใส่น็อตยาวนะครับเดี๋ยวมันไปแทงถูก ลวดทองแดงข้างในนะมันจะช็อตได้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ไฟแล้วก็จัดเหมือนเดิมนะจัดให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบกระโหลกเข้าไปเสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะใส่มอเตอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับเหมือนเดิมเนาะนะครับใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เอามอเตอร์นะอันนี้เป็นมอเตอร์ตัวที่เป็นสายนะครับที่เอาไว้ใส่ ตัวหน้าพัดลมนะครับ นะครับ เราไม่ต้องไขแน่นนะมันเป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวมันกรอบนะ แค่นี้นะครับแล้วก็ ประกอบตัวล่างเข้าไปนะก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัว ใบสายนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับเราต้องหมุนกลับทางนะ หมุนเข้าจะเป็นออกหมุนออกจะเป็นเข้านะครับกลับกันเนาะน็อตตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัว C เข้าไปเหมือนเดิมนะ ตัว C อยู่ฝั่งนี้นะครับสายที่เราเตรียมไว้เนาะนะครับก็ตัว C ประกบเข้าไปเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เชื่อมสายนะครับ เชื่อมแล้วรอแป๊บนึงนะให้มันแข็งก่อนนะครับนี่นะแบบนี้นะครับ อันนี้เชื่อมเสร็จไปสายนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งก็เชื่อมกลับไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมค่อยเอาไฟมาลนนะไฟแช็กลนนะครับเดี๋ยวติดไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเทสระบบดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ประกอบเสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวเทสให้ดูอีกทีนะครับก็คือใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับ นี่ครับ เงียบกริบเลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ตัวแกนเข้าไปเหมือนเดิมนะ ใส่ตัวล็อกแกนนะครับ สลักแกนในนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเหมือนเดิมเนาะนะครับ วิธีใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ตอกนำไปก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ตอกนำไปนิดนึงนะครับ ให้มันกินเข้าไปในร่องเนาะ นะครับ ให้มันกินเข้าไปในร่องแบบนี้ก่อนนะ ให้มันติดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าใช้ใครมีคีมมันเนี่ยก็เอาคีมกดก็ได้นะครับ ครับ อันนี้คือผมใช้ค้อนนะครับ แล้วก็ตอกแกนเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในท่าแบบนี้นะครับผมนะครับ จากนั้นให้เราเอาฝาปิดมาใส่ได้เลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ประกอบกลับเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ครับ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบข้างหลังเนาะ ใส่ฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ฝาปิดอันสุดท้ายเข้าไปนะครับ แค่นี้ครับ อันนี้เสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่แบบว่ากำลังหาวิธีซ่อมมันนะ คือบางทีเนี่ยเราจะไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับ จริงๆนะผมก็จะตั้งใจจะไปซื้อใหม่แหละนะครับแล้วก็สงสัยว่ามันเสียอะไรนะครับ แล้วก็ลองแกะรื้อๆมาดูเลยนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ทีละสเต็ปไปนะครับ ก็สรุปว่าเสียค่าซ่อมไปเนี่ย เปลี่ยนแต่ตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ประมาณตัวละ5บาท แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ จากที่เราต้องเสียเงินเนี่ย ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่ๆนะ อยู่ประมาณ 1,600 1,700 เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เจออาการเดียวกับผมเนี่ย ก็ลองเอาวิธีผมไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย